วันนี้มันคือโอกาสหนึ่งที่คนธรรมดาอย่างพวกเราทุกคนสามารถที่จะอะไรฮะสามารถที่จะเป็นเจ้าของ ธุรกิจได้ สามารถที่จะมี โมเดลธุรกิจที่เราสามารถ support ให้คุณสามารถที่จะมีธุรกิจที่เติบโตไปร่วมกับบริษัทได้นั่นเอง ดังนั้นรายได้ของเราเลยไม่หยุดกับการที่เราขายแค่กาแฟ วันนี้เรามีรายได้ถึง 3 ช่องทาง ซึ่งรายได้ 3 ช่องทางนี้นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันทีละข้อเนาะโอเค ข้อที่ 1 ก็คือตรงไปตรงมาครับ ลูกค้ากดกาแฟจากตู้เราแก้วละ 10 บาท เราจะมีกำไรต่อแก้วจากการขายเนี่ยประมาณนะฮะ 50% โอเคไหม คำนวณจากอะไรเดี๋ยวบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งข้อ2นะครับรายได้ข้อ2เขาเรียกว่ารายได้จากการขยายสาขาแฟรนไชส์ค่าการตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20-30% ที่ทางบริษัทจะมีให้ ข้อ3เขาเรียกว่ารายได้จากการ ซื้อผงกาแฟนะครับซื้อมากก็ได้เงินปันผลคืนมาก มีตู้มากก็ ผงกาแฟเราก็ซื้อมากเนาะอันนี้ตรงนี้บริษัทก็จะมีเงินปันผลให้นะครับประมาณ 2-10% จากทุกสาขา โอเคไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อที่1เอาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าวันนี้ช่องทางที่1เนี่ยเนื่องจากว่าตู้เราไปตั้งเนี่ยเราก็กลุ่มลูกค้าเราไม่เหมือนกัน บางที่เด็กเยอะบางที่มีผู้ใหญ่เยอะถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็เน้นกาแฟแต่ถ้ามีเด็กเราก็จะเลือกเอาว่าเราจะเอาอะไรก็ได้3ตัวไปใส่โอเคไหมครับ ดังนั้นวันนี้แก้วหนึ่งที่เราขายเนี่ย10 บาทเนี่ยต้นทุน5 บาทคำนวณจากอะไรคำนวณจาก2อย่างเท่านั้นก็คือตัวผงกาแฟกับแก้วที่เราซื้อจากบริษัท ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าวันนี้เราซื้อผงกาแฟนะครับแก้วมาใส่ในตู้เนาะเฉลี่ยต้นทุนประมาณ5 บาทลูกค้าหยอด10 บาทส่วนที่เหลือ5 บาทเป็นกำไรของใครครับ ของใครครับพี่ตัว ของเรา
ของเรา
ใช่ตรงนั้นไม่ต้องแบ่งไม่ต้องมี แบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรแล้วนะก็คือของเราก็เก็บไปเลยงั้นง่ายๆเลยคือซื้อมาใส่ตู้ขายผ่านตู้กำไร ส่วนที่เหลือก็เก็บไปนะครับ สมมติถ้าวันนี้เราขายได้เฉลี่ยสักวันละ50แก้ว หรือวันหนึ่งกำไรนะ250 บาทเดือนหนึ่ง 7,500 ถ้าวันนี้เราต้องจ่ายค่าไฟสัก100-200หรือบางคนมีค่าเช่าด้วยอาจจะหักไปสัก1,000นั้นโดยเฉลี่ยแล้วก็รายได้เฉลี่ยก็ประมาณสัก 5-6 พัน อันเนี้ยถ้าขายได้วันละ50แก้วนะ แต่เดี๋ยววันเนี้ย เราจะได้ฟังประสบการณ์ของรุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนหน้าเราเดี๋ยวเขาจะมาแชร์ให้ฟังว่า เขาไปตั้งที่ไหนแล้วเขาได้ประมาณไหนยังไงเนาะงั้นถ้าวันนี้เราได้ทำเลที่ดีก็ตั้งยาวถ้าไม่ดีเราก็สามารถที่จะย้ายจุดวางได้ไม่ต้องห่วงเรื่องจุดวางเรามี support ให้นะครับโอเคไหมครับดังนั้นยอดขายขึ้นอยู่อะไรฮะ ขึ้นอยู่อะไรฮะ ทำเล โอเคไหมฮะพี่ตัว เนาะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราจะมี2ตู้5ตู้10ตู้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพแต่ละคนเลยครับ แต่ถ้าวันนี้อยากมีหลายตู้แต่บริษัทมองเห็นว่าเอาละ เราเอง บางคนเนี่ยต้องเรียนให้ทราบนิดนึงเนาะ ก็มีเงินเหมือนกันแต่ก็คิดอยู่ว่าจะทำไงให้เงินมันงอกเงยคำว่าเงินงอกเงยแปลว่าอะไรฮะ เอาเงินไปวางอะฮะวางที่ไหนดีให้เงินมันงอกเงยบางคนก็ไม่เคยลงทุนก็เอาเงินไปฝากธนาคารงั้นดอกเบี้ยธนาคารก็ ถ้าเป็นฝากแบบออมทรัพย์ก็อยู่ที่หลัก25ตังค์ถ้าฝากประจำก็เฉลี่ยสักประมาณบาทบาทกว่าเนาะงั้นผมก็ขอตัวเลขตีกลมๆเลยก็คือเป็นดอกเบี้ยสัก 1% ต่อปี สมมุติว่าวันนี้เรากำเงิน 60,000 ไปฝากธนาคารเนี่ยปีหนึ่งเราจะได้ประมาณ600เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ50บาทนะอันนี้เขาเรียกว่า เงินที่ได้จากการที่เอาเงินไปวางในธนาคารนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนเอาเงินมาวาง เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่ทำเงินเรียกว่าตู้กาแฟกันละกัน วันนี้เราลงทุนไป 60,000 บาท นะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากเราขายขั้นต่ำ20แก้วพอ20แก้วก็กำไรต่อแก้วคือ5คูณเป็น100ใช่ไหมครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ 3,000 โอเคไหมเพราะฉะนั้นโดยหลักการก็คือว่าถ้าวันนี้เราจะมีดอกเบี้ยเดือนละ 3,000 เนี่ยนะฮะ เดือนละ 3,000 เนี่ยนะฮะถ้าคิดเป็นเงินฝากเนี่ยเราอาจจะต้องฝากเงินประมาณ 3.6 ล้านครับถึงจะได้ดอกเบี้ยประมาณ 3,000 บาท แต่วันนี้ 3.6 ล้านคงไม่มีใครเอาไปฝากหรอกผมเชื่อเนาะ ก็ ถ้าเป็นตู้กาแฟล่ะ ประมาณ 5-6 หมื่นมันก็เทียบเท่ากับการที่เรามีเงินฝากธนาคาร 3.6 ล้านนั่นแหละ นั้นวันนี้หลายๆคนทำธุรกิจมีบ้านเช่ามีอพาร์ตเมนต์เขาก็จะมองว่าเอ้ย น่าสนใจลง10ตู้อย่างน้อย มันก็ยังสามารถสร้างได้มากกว่าที่เอาเงินไปปล่อยดอก <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับหรือบางคนทำอสังหาริมทรัพย์ทำบ้านเช่าทำคอนโดผมก็เลยเปรียบเทียบให้เห็นว่าเอ้ยถ้าวันเนี้ย เราได้ทำเลดีแล้วกันเนาะเราไปตั้งเอ้ยโทษทีเรามี location ที่ดีเนาะทำห้องเช่าทำบ้านเช่าอะไรแล้วแต่ ลงทุนห้องเช่าหลักหลายแสนเนาะตีไปสัก600,000แล้วค่าเช่าได้ 5% ก็ประมาณสัก30,000ต่อปี นะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,500 เนาะ ในทางกลับกันถ้าเป็นแฟรนไชส์ตู้กาแฟเราได้สัก20แก้วล่ะก็ได้เท่ากันดังนั้นถ้าผลลัพธ์เท่ากันแต่อีกที่นึงลงทุน600,000อีกที่นึงลงทุน60,000พี่ตัวคิดว่าถ้าคนเข้าใจแบบนี้จะลงทุนที่ไหนฮะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีเงิน600,000เนี่ย เขาก็ต้องเลือกลงทุนที่มัน เริ่มได้ก็คือหลักหมื่นใช่ต้องถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละหลักการไม่มีอะไรมากเลยดังนั้นวันนี้ผมเจอนักธุรกิจที่เยอะมากเลยเข้ามาแล้วมานั่งคำนวณดีดตัวเลขโห
อ่า
ถ้าผมลงเท่ากันนี่600,000ผมได้10ตู้เลยนะได้10ตู้เลยนะเดือนนึงเนี่ยต้องอะไรมากเลยรับรายได้เดือนนึงเนี่ยอ้าวโทษทีวันละพันเนี่ย เออ10ตู้วันละร้อยใช่ไหม10ตู้ก็วันละพันใช่ไหมเดือนหนึ่ง30,000อย่างเงี้ยเขาก็นั่งดีดตัวเลขบางคนก็ลงเลย10ตู้ก็มีผมเจอมาหมด เจอมากสุดคือ100ที่เคยเจอมานะ เพราะฉะนั้นโดยหลักการก็คือว่าวันเนี้ยแค่เราอ่ะเข้าใจแล้วเราสามารถเปรียบเทียบให้คนเห็นว่าวันเนี้ยการลงทุนอะไรที่ได้ผลลัพธ์เท่ากันแต่ลงทุนน้อยกว่า เขาก็จะเลือกสิ่งนั้นครับโดยธรรมชาติมนุษย์โอเคไหมครับแล้วก็เนื่องจากว่าการไปตั้งตู้อะฮะบางทีมันอาจจะยังไม่เจอทำเลที่ใช่บริษัทก็เลยมองว่าจะทำยังไงให้คนที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะมีกำไร เขาเรียกว่ามีตัวเลขเป็นบวกดีกว่าโอเคไหมเพราะว่ารายได้ข้อที่1เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ทำเลเนาะ แต่ข้อ2เนี่ยเป็นโอกาสที่เราสามารถทำเพิ่ม ก็ได้ ไม่ทำก็ได้ไม่ได้บังคับโอเคไหมครับแต่ถ้าจะทำ อันนี้ร้องขอเลย อบรมกับบริษัทสักครั้งหนึ่งได้ไหม เพราะอะไรเพราะเราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องตู้ ต้องมีความเข้าใจเรื่องของการทำธุรกิจอย่างถูกต้องเราถึงจะให้คำแนะนำอย่างถูกต้องกับผู้คนได้นะครับวันนี้บริษัทก็เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราผ่านการอบรมแล้วนะ เราจะได้ ใบประกาศในการที่เราเป็นผอ.ฝ่ายการตลาดครับ พี่อ้อลองเอ้ยไม่ใช่พี่อ้อ <laughs> พี่ตัวลองนึกภาพนะ วันเนี้ย ผอเนี่ย เหมือนผอโรงเรียนเนี่ยต้องตอบคำถามผู้ปกครองหรือครูได้ไหม ใช่ไหม เกี่ยวกับโรงเรียนอ่ะเออใช่ไหมถึงเป็นผอได้เหมือนกันครับวันเนี้ยถ้าเราอ่ะไม่รู้เรื่องการตลาดอะไรไม่รู้เรื่องตูนเลย แล้วเราเป็นผอเนี่ยไม่ได้นะดังนั้นเราก็เลยแนะนำว่าเอ้ยเข้ามาเนี่ยศึกษาอบรมเรียนรู้สักให้เวลาสักเดือนหนึ่งในการเรียนรู้กับมันเนี่ย แล้วเราผ่านการอบรมปุ๊บเราได้สิทธิ์ในการเป็นผู้อำนวยการการตลาดเราจะมีรายได้จากการ เขาเรียกว่าแนะนำการลงทุนธุรกิจนี้อย่างถูกต้องอ่ะนะฮะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าวันเนี้ยเรามีตู้อยู่แล้วหนึ่งตู้ เราอาจจะไม่ได้แนะนำนะเราอาจจะซื้อเพิ่มเองก็ได้ตู้ที่2บริษัทจะมีเขาเรียกว่าค่าการตลาดตรงเนี้ยคืนกลับมาให้เรา12,000 บาทกรณีที่เราลงเอง โอเคไหมครับ แต่ถ้ากรณีที่พรรคพวกเพื่อนฝูงเราเขาสนใจ ตรงเนี้ยบริษัทก็จะโอนเป็นเงินสดให้เราเหมือนกัน ตัวเลขนี้พี่ตัวตามเจทันไหมครับพี่ตัว
ทันค่ะ
พอดีพี่ตัวเปิดไมค์ผมก็เลยคุยพี่ตัวนะ <laughs> โอเคทีนี้บริษัทบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราเองขยายสาขาได้ครบ20สาขา ตำแหน่งในการตลาดที่นี่จะเปลี่ยนไปจากประธานฝ่ายโทษทีผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเราเรียกว่าประธานฝ่ายการตลาดครับผม เป็นประธานฝ่ายการตลาดได้อะไร ตัวเลขที่เราเคยได้ 12,000 บาท ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวเลข 18,000 บาท เช่น สมมติว่าวันนี้เราขยายไปละ 20 ตู้ อาจจะมีตู้ส่วนตัวสัก 10 ตู้ มีตู้พักพวกเพื่อนฝูงคนละตู้ตู้ตู้สัก 10 คนอย่างเงี้ย สมมติเอ๊ะ เราซื้ออีกตัวหนึ่งละกันเป็นตัว 21เงี้ยแทนที่เราจะได้ 12,000 บาทใช่ไหมครับ บริษัทเองก็จะมี cashback เงินคืนให้ 18,000 บาท โอเคไหมครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ หลายคนเข้ามาก็สามารถที่จะบางคนก็ เขาเรียกว่า time full time เลยก็มีเต็มเวลาก็มีตั้งแต่ในช่วงแรกทุกคนจะมีรายได้ข้อ1ก่อน แล้วก็เรียนรู้ไปแล้วก็ข้อ2ก็จะค่อยๆมาเองนะครับ โอเค แล้วก็ข้อที่3นะครับ รายได้ข้อที่3ก็คือเป็นรายได้จากผงกาแฟที่เราซื้อ อย่างเช่นเนี้ยกาแฟถุงหนึ่งต้นทุนมันคือ120บาท โอเคไหมครับ ซึ่ง120บาทที่ว่าเนี่ยก็หมายความว่าเราเองก็สามารถที่จะได้เงินคืนทุกครั้งที่เราซื้อกาแฟถุงหนึ่ง5.50 บาทครับ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่านี้คือพี่ตัวใช่ไหมฮะ พี่ตัวเดือนหนึ่งซื้อสัก20ถุงเนาะ ถุงหนึ่งเนี่ยได้5.50 บาท20ถุงเป็นเงินเท่าไหร่ครับ20ถุงก็เอาคูณ 5.5 บาทใช่ไหมครับ ก็ประมาณ110บาทใช่ไหมครับพี่ตัว
ค่ะ
แสดงว่าถ้าตู้เราขายดีผงกาแฟแล้วก็ซื้อเยอะงั้นเงินคืนตรงนี้ก็ได้เยอะขึ้นโอเคตามใจทันไหมครับ ตามทันเนาะโอเคแต่ถ้าเราเป็นประธานฝ่ายการตลาดแล้วเราซื้อกาแฟถุง120บาทบริษัทจะตัดให้อยู่ที่ถุงละ13บาท30สตางค์ โอเคไหมครับ ตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไปทันทีเนาะแต่ในทางกลับกันถ้าวันนี้มีคนที่สนใจอยากลงทุนกับเราแล้วก็ ลงทุนไปเขาซื้อกาแฟบริษัทบริษัทก็จะมีเงินปันผลให้เราถุงละบาท80แต่ถ้าเราเป็นประธานบริษัทจะให้ถุงละ7บาท80เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเล็งเห็นเลยว่า วางตู้ด้วยวางตู้เพิ่มด้วยขยายสาขาได้ด้วยมีรายได้ข้อ3ด้วยอันนั้นคนที่เข้ามาทีเนี้ยก็จะมีคน3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเน้นวางตู้เป็นรายได้เสริมนะครับ หลักพันเนาะบางคนเข้ามาไม่ได้วางตู้เดียวมองว่าเป็นรายได้หลักอีกช่องทางหนึ่งคือวางสัก5ตู้10ตู้นี่คือกลุ่มที่2นะครับกับกลุ่มที่3คือ มองเรื่องของการขยายธุรกิจเลยเพราะในสุดท้ายปลายทางแล้วในวันหนึ่งเนี่ยเขา ก็ต้องพักผ่อนน่ะพักผ่อนความหมายก็คือเกษียณ เกษียณเหมือนมีเงินบำนาญเนี่ยอย่างน้อย เรามีตู้กาแฟเสมือนว่าเรามี บำนาญจากตู้เนาะแต่ถ้าวันนี้เรามีหลายตู้ไม่ได้ทำไงฮะเราก็ต้องให้โอกาสคนได้รู้จักธุรกิจเราดังนั้นในอนาคตเราอาจจะมีขยายสาขาไป3ปี5ปีเนี่ยอาจจะมี500ตู้1,000ตู้เพราะฉะนั้นผมก็เลยยกตัวอย่างตัวเลขให้เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าวันนี้เราได้ถุงละ2บาท แต่ละตู้เนี่ยเราใช้30ถุงสมมติตู้เราแล้วกันเราใช้เดือนหนึ่ง30ถุงเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ60บาทถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าวันนี้เรามีสาขาแฟรนไชส์ออกไปสัก1,000ตู้500ตู้เราก็เอา60บาทคูณจำนวน ตู้ที่เราขยายออกไปเท่านั้นเองโอเคไหมครับเห็นภาพไหมครับพี่ตัว อ่า
ค่ะ
โอเคเยี่ยมเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันเนี้ยบริษัทก็เลยบอกกับคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ทุกคนว่า คุณจะขยายสาขาหรือไม่ขยายสาขา ไม่ได้บังคับคุณจะเข้ามาอบรมหรือไม่อบรม ไม่ได้บังคับแต่ถ้าคุณเข้ามาอบรม คุณจะเป็นคนที่เข้าใจธุรกิจนี้ละเอียดมากกว่าคนที่ไม่ได้เข้ามาอบรมดังนั้นเท่ากับว่าธุรกิจนี้ก็จะเติบโตอัตโนมัติ เพราะถ้าวันนี้นึกภาพตามผมนะทุกคนในห้องนี้เป็นเจ้าของตู้ วันหนึ่งวันดีคืนดีเบอร์โทรที่หน้าตู้เป็นเบอร์เรานะหรือวันดีคืนดีมีคนคุยกับเราเอ้ย ฉันอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเอ้ยเธอไม่ลองลงตู้ล่ะเนี่ยรายได้ฉันเป็นอย่างนี้เล่าให้เขาฟังปรากฏว่าเขาสนใจซะงั้น เฮ้ยฉันอยากได้อะเธอ เออ คือพร้อมเงินนะทำเลไม่มีนะเออหรือพร้อมทั้งเงินพร้อมทั้งทำเลนะถามเราแล้วเราตอบไม่ได้เงี้ยพี่คิดว่ามันจะเสียโอกาสไหมล่ะ เสียโอกาสไหมเสียโอกาสมากเลยนะโอเคเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันเนี้ยคนที่เข้ามาในธุรกิจเนี้ยก็จะมีทั้งแบบมือสมัครเล่นกับมืออาชีพดังนั้นผมก็เลยบอกว่า คนจะซื้อจากใครก็คือคนนั้นตอบคำถามได้นั่นแหละ นั้นสรุปว่าขายของเหมือนกันสรุปว่าเขาจะซื้อจากใครอะเขาก็จะดูคนว่าเราให้คำปรึกษาเขาได้ไหมเราช่วยเขาได้ไหมประมาณนั้นเคลียร์ไหมครับ เคลียร์เนาะ